อีกไม่กี่วันก็จะมีงานใหญ่ที่หอประชุมกองทัพเรือแล้วนะครับ กับมหกรรมผ้าไหม ไหมไทยสู่เส้นทางโลก ครั้งที่ 13 นะครับ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ ที่มีไฮไลท์สำคัญก็คือการเดินแบบชุดผ้าไหมไทย โดยคณะรัฐมนตรีผู้แทนรัฐบาลไทย แล้วก็เอกอัครราชทูตรวมถึงคู่สมรส แล้วก็ผู้แทนจากสถานทูตต่างๆนะครับ นอกจากนี้ก็ยังจะมีการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วก็นิทรรศการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม 39 จังหวัดนะครับ โดยในงานยังมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ซีพอตที่เป็นผ้าไหมสวยๆ ผลิตภัณฑ์แปรรูปที่มีความโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเครื่องแต่งกายข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ที่มาพร้อมกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรม รำไทยผสมการเต้นแจ๊สการเต้นบัลเล่ต์โมเดิร์นแล้วก็การแสดงชุดเส้นใยศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของประเทศไทยเรานะครับ